4 ลูกครับเป็น3ประตูของเพื่อนบอยอีก1ประตูเป็นศศิธรครับโอ้ตามหลัง1-3แบบนี้ก็ต้องบอกว่า แต่ถ้าได้ประตูที่2เร็วเนี่ยโอ้โหในช่วงครึ่งหลังก็น่าจะสนุกขึ้นครับสำหรับศศิธรในครึ่งหลังมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับ ทางด้านวิงแบ็กฝั่งขวาตอนนี้เอาเบสลงมาครับ ส่วนในรายอื่นๆก็ยังเป็นชุดเดิมในครึ่งแรกแล้วท็อปพักอกจังหวะนี้บอลออกหลังไปก่อนแล้ว ส่วนทางด้านเพื่อนบอยเนี่ยก็แทบจะเป็นชุดเดียวกับในครึ่งแรกเลยครับผู้เล่นทุกตำแหน่งครับเนี่ยยังเป็นชุดเดียวชุดเดิมครับ ให้มาทางซ้ายไปผ่าเอาเลยย้ำกลับมาทีทางซ้ายจังหวะนี้ล็อกไม่ผ่านครับแล้ว ได้ไปลูกทุ่มครับทางด้านขวาของศศิธรครับ ทุ่มเร็วมาออฟจังหวะนี้บอลไม่ออกครับย้อนกลับมาพี่เดียว อุ๋ย ย้อนกลับไปทางซ้ายท็อปจังหวะนี้เล่น 1-2 แล้วหลุดขึ้นมายิง โอ้โหลูกนี้มันต้องได้ประตูที่2แล้วแล้วท็อปยิงแปรเบียงหลุดออกโอ้เฉียบไม่ตรงกรอบไปเองครับเมื่อสักครู่ยิงหลุดกรอบไปอย่างน่าเหลือเชื่อแล้วท็อป โอ้โหนี่เมื่อสักครู่นี้เพื่อนบอยพลาดแล้วด้วยครับกองหลังเลยลอยขึ้นไปสูงครับ ต้องบอกว่าจังหวะที่จะโต้กลับเนี่ยก็ต้องระวังเพื่อนบอยเนี่ยดันกันขึ้นไปสูงครับสกอร์นี้นำอยู่ว่าเป็นต่ออยู่ก็จริงครับ โอ้เล่นเหมือนต้องบอกว่ายังเล่นเกมเหมือนเสมอกันอยู่ครับจะเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่เลยครับไม่มีการไปอุดครับ โอ้เกมคู่นี้นี่เป็น บอลทั้งสองทีมนี่ entertain จริงๆครับแม่บุกตลอดครับ ดูว่าไม่ว่าจะนำหรือจะตามหรือจะเสมออยู่เนี่ยจะเปิดหน้าแรกสู้กันอย่างเดียวเลยครับแล้วยิงไกลติดบล็อกเสาสองต้น จังหวะนี้แต่งเข้าฟลัดแล้วยิง กรรมการเฉยครับจังหวะนี้บอลไปโดนแขนนิดนึงเอาแล้วเล่นขึ้นมาทางขวา เพื่อนบอย แบงค์ ไม่ผ่านครับจังหวะนี้ต้นครับมาดักได้แล้วย้อนกลับมาอุ๋ย เบส ท็อป ม้วนหลอกกลับมายังจ่ายไม่ได้ต้องย้อนกลับมา ให้ออกไปทางซ้ายครับอุ๋ย จ่ายทะลุช่องพี่เดียวโอ้โหจับบอลก็ยาวเกินไปแล้วยังเป็นบอลของศศิธรครับต้น อุ๋ย เบส ให้ตามช่องมาท็อปมีพื้นที่จังหวะนี้โอ้โหจังหวะมันถ้าเลือกยิงเองเนี่ยมุมค่อนข้างเปิดครับพอไปเลือกส่งนี่อ่านทางส่งไปแล้วเพื่อนบอย ดากลับมาเบสโอ้ให้ไม่ดีครับจังหวะนี้เสียบอลให้กับเพื่อนบอยครับ แบงค์ บอยค่อยๆประคองกันขึ้นมาจังหวะนี้ให้มาตรงกลาง มีพื้นที่ครับ ให้ออกมาทางซ้าย โอ้โหแล้วดูว่าจังหวะนี้จะหลอก 2-3 คนไปไม่ได้เอาเปิดแล้วทันแหลบเข้าสองเสาตัว เล่นเร็วมาโอ้โหยังไปเกี่ยวขาแข้งขาแกยาวจริงเลยแบงค์ โอ้แล้วดูว่าหลอกมาจังหวะนี้ขึ้นหน้าไม่ได้ย้อนกลับมาสับวนอยู่แล้ว โอ้หาทางต่อเข้าไปอยู่แล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่ครับ ตรงหลังของศศิธรนี่ยังมีช่องว่างอยู่ครับ เราจะเปลี่ยนอีกคนตอนนี้เอาอาร์มครับลงมาครับ โฟคิกมาเล่นสั้นครับศศิธรเดี่ยว ไอ้เดี่ยวตอนนี้ถอยลงมายืนบนมิดฟิลด์เลยครับท็อป เบส ตุ๋ย เบส ตามช่องกันอยู่ครับจังหวะนี้ศศิธร ให้ออกมาทางขวา ชิปมาโอ้โหออฟลูกนี้นี่พยายามตั้งใจจะกระโดดให้เพื่อนในกรอบเขตโทษครับ โอ้โหโดนแรงเกินไปครับ ตั้งเตะทิ้งยาวออกมาทางขวาแล้วจังหวะนี้บอลตกมาที่ว่างกระโดดบานอยู่คนหนึ่งแล้วจังหวะสุดท้าย ไปออกข้างได้เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ศศิธร ให้มาเดี่ยวเอากระโดดมาแล้วโดนเข้าจากด้านหลังครับ เล่นเร็วเลยครับชิปออกมาจังหวะนี้ต้น เอ้าแล้วจังหวะนี้เก็บได้ศศิธรตรงกลางท็อป ม้วนวนหาช่องอยู่จังหวะนี้ที่ยังไม่มีใคร ออกไม่รู้จะออกบอลให้ใครครับท็อปเอาจ่ายมาโอ้โหแล้วผู้สาตัวออกมายิงติดเซฟแล้วติดบล็อกแล้วจะสวนกลับก็โต้ขึ้นมาทางขวาเพื่อนบอยแบงค์โอ้โหโดนดีเลย์ไว้อยู่เลยครับจังหวะนี้ แล้วได้ฟาวล์ครับ
คุยกับพี่น้อยทีนึงได้ไหม เดี๋ยว ต้องคุยว่ามันอาจจะไม่ถึง มาก คุยกับพี่น้อยทีนึง บอกว่า
ตั้งเตะในแดนตัวเองครับ ตั้งเตะจังหวะนี้ยกมาในกรอบต้นอ้าวแล้วก็มงโอ้โหปัดได้แล้ว อาร์มครับเมื่อสักครู่ก้มลงไปหม่งเช็คนิดหนึ่งครับ ไหลออกมาทางซ้ายครับ ต้น ท็อป ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่อุ๋ยตรงกลางพาบอลหลบแล้วฝ่าไปทางซ้ายสุดครับ ต้น ตัดเข้าในท็อป ดูว่าวันนี้ท็อปนี่ยังสลัดกองหลังไม่ผ่านครับท็อปยังวนหลอกอยู่ครับจังหวะนี้ฝ่ามาทางขวาพี่เดียวตั้งป้อมแล้วจ่ายมาออฟ ยิงเสาแรกโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับเสียบเสาสองครับ โอ้โหนี่ครับทั้งคู่ปล่อยให้มีพื้นที่ครับออฟแล้วนี่ครับอันตรายจริงครับ ตอนนี้เป็น2-3ครับเพื่อนบอย เนี่ยกองหลังจะพลาดไม่ได้เหมือนกันครับนำอยู่ก็จริงครับ ยิงโอ้โหลูกนี้ตรงขอบด้วยครับผู้ประตูต้องปัดทิ้งครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับ เพื่อนบอยครับจังหวะนี้จะได้เปิดเข้ามาลุ้นครับ เปิดชิปมาเสาสองแบงค์โอ้โหวันแรกยิงเอ้าแล้ว บอลสุดท้ายไปฉลับด้วยครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนบอย ย้อนกลับมาแบงค์ หลบเข้าซ้ายโอ้โหแล้วปัดชนคานอีกครับโอ้จังหวะนี้ดูครับ ทางด้านซ้ายครับ เตะมุมอีกครั้งครับเพื่อนบอย เปิดยัดมาโอ้โหเสาสองคราวนี้ไม่มีใครเลยครับ โอ้เราเล่นกันลูกนี้ไม่ดีครับอุ๋ย แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวใครจะออกให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ จะถอดออฟออกมาคนทำประตูที่สองครับ เอาเต็งลงมา แล้วถอดพี่เดียวอีกคนนึงครับ ท็อป ฝากออกมาขวาเบส เล่น 1-2 กันจังหวะนี้เบสตัดเข้าในแล้วฝากมาดูว่าเล่น 1-2 โอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายจับบอลยาวเกินไปครับ โอ้โหเราให้มาจังหวะนี้ ท็อป ดูว่าเกมรับก็ช่วยแล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมาแต่อ้อมตัวแล้วโอ้โหสุดท้ายจับลึกเกินไปครับ นี่ครับเกมรับก็ต้องลงมาช่วยกันครับเพื่อนบอย ท็อป โอ้โหหาช่องเจาะอยู่ครับจังหวะนี้เตะเปิดลึกเข้ามาโอ้โหแล้วจับบอลไม่ดีบอยเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ เต็ง เปิดเปลี่ยนแกนข้ามฟ้ามาซ้ายต้นดูบอลลงสวยจังหวะนี้แต่งเข้าขวาไหลมาตรงกลางท็อปม้วนหลบอยู่ยังไปหน้าขึ้นหน้าไม่ได้ครับเบส ผิวหลบมาหนึ่งคนแต่เข้าขวาแล้วยิงโอ้โหปัดทิ้งมาได้กองหลังเตะสกัดทิ้งขึ้นมาท็อป โอ้โหดูแถวสองยังเป็นของศศิธรครับแล้ว จังหวะท้าย หลบมา ต้น โอ้โหนี่เข้าในไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเบส ท็อป ล็อกหลบโอ้โหแล้วจังหวะนี้ไหลหลังสวยครับให้มาต้นยิงด้วยขวาโอ้โหแล้วไม่ตรงขอบ บอลผ่านกองหลังมาลูกนี้ไม่มีลุ้นเลยครับ ตั้งเตะจังหวะนี้อาร์มชิปขึ้นหน้ามาแบ็คโอ้โหยังจะเสยต่อลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ ยังได้ไปลูกทุ่มด้านขวา ให้มา แล้วโอ้โหจะไปทางแคบไม่ได้วนหลอกอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายเตะออกข้างออกหลังไม่ได้ครับ น้องเสียไม่ต้องเตะมุมครับสำหรับศศิธร เพื่อนบอยครับ เล่นสั้นครับแบงค์ บังอยู่แล้ว โอ้ดูว่าบอลไม่ออกด้วยจังหวะนี้อุ๋ยให้มาอ้าวแล้วจับไม่ดีเตะตัวโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหอาร์มยิงลูกนี้สุดสวยเลยครับบอลฉลับมาไม่จับเลยครับอาร์มบอลเล่สวนมาลูกนี้เต็มๆครับเมื่อสักครู่เต็งครับ โอ้จับบอลไม่ดีครับบอลมาเข้าทางอาร์มครับแล้วโอ้โหอาร์มนี่บอลเล่สวนตรงเดียวเรียบร้อยเลยครับ โอ้ต้องมีการขยับเลยแล้วด้านข้างสนามตอนนี้เอาออฟลงมาครับโอ้โหจะคู่ยิงมุมดิบจริงๆแล้วผู้สาวตูนี่หมดสิทธิ์เลยครับ เอาแล้วครับศศิธรโอ้โหจากไล่มา2-3ขอให้แค่ประตูเดียวพวกเขาจะกลับสู่เกมทันทีแต่ว่าโอ้มาโดนประตูที่4จากจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ย จะจับบอลไม่ดีจังหวะแรกอุ๋ยยิงไกลก็ยังไม่ตรงกรอบโอ้โหดูว่าตอนนี้ โอ้การรับส่งบอลดูเหมือนมันจะทำได้ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนปกติครับศศิธรแปะฝ่าไปซ้ายครับเต็ง จังหวะนี้ยังไม่มีใครเติมต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอุ๋ยนี่กองหลังสุดท้ายยังดันขึ้นมาขึ้นสนามเลยครับศศิธร เอาจ่ายโอ้โหติดนิดนึงครับแม่จังหวะนี้เบส ยังขึ้นมาได้ครับ เกมรับก็ต้องลงมาช่วยกันครับเพื่อนบอยท็อป ให้มาทางซ้ายจับแล้วยิงชันแหลบเตะทิ้งออกมาแถวสองเต็ง ซ้ายสุดโอ้โห พอแต่งเข้าเท้าซ้ายนี่ข้างไม่ถนัดครับเต็งโอ้ยิงได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ โอ้โหแล้วบอกว่าสักครู่นี้ใจเย็นแล้วก็เต็งเกี่ยวหลอกด้วยเท้าขวามาก่อนที่จะใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะจากปากประตูอาร์มทิ้งบอลยาวอีกครั้งหนึ่งนี่เป้าหมายที่แบงค์ครับ ลูกนี้โมงกลับมาเก็บได้ด้วยครับเพื่อนบอยดูว่าทางขวา ล็อกหลบจังหวะนี้บอลยังไม่ออกครับเพื่อนบอย ให้มาแบงค์เอาแล้วจังหวะนี้ดูครับหลบแล้วโดนลุมอยู่3คนตรงนั้นครับ แล้วจังหวะนี้ก็ทำออกข้างไปเองครับเพื่อนบอยอุ๋ยดักบอลกลับมาได้แล้วจะสวนกลับก็จังหวะนี้ท็อปเอาตรงกลางมีพื้นที่ครับล็อกเข้าซ้าย ยิงเลยแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะนี้เหมือนง่ายครับจริงๆไม่ง่ายครับ หลอก เกี่ยวด้วยเท้าขวาแม่หลบหลอกเข้าซ้ายปุ๊บโอ้ใส่เต็มๆลูกนี้เสียบเสาเลย โอ้โหนี่ครับ เรียบร้อยเลยตอนนี้เป็น3-4โอ้โหบีบเข้ามาเหลืออีกประตูเดียว เพื่อนบอลเนี่ยอย่างที่บอกว่าเกมรับเนี่ยต้องเน้นครับ น่าจะไปเน้นแต่เกมลุกนี่ก็ไม่ได้ครับอ้าวแล้วโอ้โห บอลไม่ตรงต่อว่าจังหวะนี้ยิงได้ลุ้นเลยครับอาร์ม เล่นสั้นครับ ไป ปุ๋ยขึ้นมาซ้ายครับศศิธรค่อยๆเซตกันขึ้นมาตอนนี้ดันกันขึ้นมาหมดแล้ว เต็งท็อป เนี่ย ตรงกลางพอเปลี่ยนท็อปลงมาเนี่ยแม่ดูเหมือนจะ สร้างสรรค์เกมได้ดีพอสมควรเลยครับท็อป เนี่ย ต้องบอกว่าพอเปลี่ยนท็อปลงมาเกมรุกของศศิธรเริ่มจะมีมิติมากขึ้นครับ แล้วจังหวะนี้ได้ลูกทุ่มครับท็อป ทุ่มเล่นสั้นครับแป๊ะ จับแล้วจ่ายติดบล็อกแล้วจะหลบสองกรรมการให้เป็นผู้ได้เปรียบว่าจังหวะนี้ จะหลบไปทางแคบเบสเอาแล้วปั๊มบอลโอ้โหยังลึกถึงผู้สาตัวเล่นเร็วทุ่มมาซ้ายท็อป เก็บบอลได้ซ้ายสุด สับหลอกอยู่ตรงกลางมีเพื่อนประคองครับเต็งจังหวะนี้ช้าเกินไปครับเต็งอ้าวแล้วอาร์มปั๊มบอลกันแล้วจังหวะสุดท้ายผู้สาตูก็นี่ครับตามออกมาแล้วรับเข้าซองครับ เวลาก็ค่อยๆหมดลงไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ทุ่มยาวขึ้นหน้ามาเบสบางแล้วกรรมการให้ฟาวล์ก็ไปใช้มือก่อนครับจังหวะนี้เพื่อนบอย แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ
หน้าเหมือนไอ้พวกบ้าขาย
ให้มา แล้วโอ้โหจังหวะนี้ขึ้นมาซ้ายครับศศิธรออฟ มองเข้าไปข้างในไม่มีใครย้อนกลับมาเตะตั้งป้อมดาวยิงทันแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบว่าจังหวะนี้ ยังช่วยกันบล็อกให้ดีครับ ยังเป็นเตะมุมของศศิธรครับ ให้มาเสาแรก ยังเก็บได้ครับแปะ ฝาวางขวาเบส เปิดลึกมาโอ้โหจังหวะนี้ให้น้ำหนักแรงเกินไปครับเบส ตอนนี้เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายแล้ว โอ้โหจ่ายมาไม่ได้แล้วตอนนี้กรรมการให้เล่นต่อด้วยครับบอลยังไม่ออกครับตรงกลางท็อปโอ้โหแล้วตัดบอลสวยจังหวะนี้โต้ขึ้นมาเพื่อนบอย โอ้โหจังหวะนี้ไปล็อกเอาหลายจังหวะเกินไปแล้วจังหวะนี้อาร์มแยกกลับมาได้ครับไหลมาทางซ้ายแล้วขวาหลุดโล่งๆจับเลือกเลยครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับจังหวะนี้เหมือนจะไม่ได้แล้วครับเพื่อนบอยโอ้ทำกันสวยจริงๆครับตัดบอลกลับมาได้จังหวะเมื่อสักครู่ครับตัวหลังครับอาไปแย่งกลับมาต้องชมเลยครับจังหวะนั้นนี่เป็นจุดเริ่มต้นของประตูนี้ครับ โอ้โหนี่ครับแบงค์วันนี้ มีส่วนในทุกๆประตูเลยครับโอ้แล้วยิงไกลลูกนี้ออฟไม่ตรงกรอบเวลาก็โอ้โหหมดลงไปเรื่อยๆแล้วอีก3 นาทีเสร็จๆครับ โอ้เพื่อนบอยมาได้ประตูที่4ที่5อีกแล้วครับ โอ้จะ เรียกว่าจะพอจะไล่มาเหลือลูกหนึ่งก็เสียหนีห่างขึ้นไปอีกครับแล้วแบงค์โอ้โหบอลเกือบจะเสียบคานอีกแล้วครับ โอ้ยแบงค์วันนี้ทั้งเกมรับเกมรุกนี่แกเล่นหมดเลยครับ นี่ตอนนี้เกมรับนี่ต้องแพ็กกันให้ดีเลยสำหรับเพื่อนบอยแม่จะไปห่วงแต่เกมรุกไม่ได้แล้ว เก็บโอ้โหดูครับคู่นี้นี่บอล entertain ของจริงเลยครับเปิดหน้าแลกกันตลอดเกมครับโอ้แล้วหลุดมาจังหวะนี้โอ้โหบอยนี่อ่านทางส่งสวยเหลือเกินครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับอ่านว่าต้องส่งแน่นอนครับ โอ้จ่ายมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ เอาซอง ตอนนี้อยู่ในช่วง3 นาทีสุดท้ายครับขวาวางขวาออกตั้งปองแล้วยิงโอ้โหคราวนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่วางเท้ายิงแต่ละลูกนี่ก็ได้ลุ้นตลอดครับออฟ
บอลพุ่งเป็นจรวด
ตั้งเตะจากปากประตูครับ เพื่อนบอย อาร์มทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาทางขวาโอ้ลูกนี้โดนเฉียวๆนิดนึงครับ โอ้โหยอม เมื่อสักครู่เป็นเตะมุมครับ โอ้ไปโดนผู้เล่นของศศิธรครับจังหวะสุดท้ายครับโดนแปะออกครับ เล่นสั้นครับแบงค์เล่นกัน2 คนดูว่าจังหวะนี้ยังคืนกลับมาไหมนี่ครับก็เล่นให้ไปมาแล้วเสาแรกลูกนี้เข้าซองแล้วจะสวนกลับไหลมาอุ๋ยจับหลอกสวยครับไหลซ้ายสุดท็อปเอาแล้วติดเครื่องจังหวะนี้ให้มากลางเต็ง เปิดแล้วโอ้โหบอลชนคานจังหวะ2มงกลับมาตรงกลางบอย ผู้เป็นอาร์ก็เตะทิ้งออกมาได้บอลลอยแล้วไม่มีใครครับจังหวะนี้ตกแล้วอุ๋ยบังออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับศศิธรให้มา แปะ ท็อป ฝ่าทางขวา ออฟขวาสุดเบส มาแล้วจังหวะนี้เปิดไม่ผ่านครับเบส โอ้เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้เหลือแค่นาทีเศษครับเกมในคู่ระหว่างศศิธรกับเพื่อนบอยครับ
พี่บอกเขา แป๊บนึง พี่คนให้สัญญาว่าปิดไฟค่อยปิดไฟ
ทุ่มลึกกลับมาท็อปจังหวะนี้รอจังหวะแล้วโอ้โหปั๊มบอลกันเสียให้กับเพื่อนบอยครับล็อกหลบแล้วโดนซากิครับโอ้โห ลูกนี้ครับ เป็นฟรีคิกในแดนตัวเองครับ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแม่ดูครับ ยิงไกลอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแล้วตรงกรอบด้วยครับทุบทิ้งออกมาท็อปฝ่าทางขวาออฟเอาแล้วจังหวะนี้ตั้งป้อม ยิงโอ้โหปัดได้ปลายมือแล้วบอลไปชนเสาถ้าไม่โดนผู้สาประตูมาสักครู่น่าจะเป็นประตูครับ ผู้จังหวะนี้ถือเป็น super save เลยครับสำหรับผู้รักษาประตูของเพื่อนบอยเต้ครับ เปิดมาเสาไกลเปิดออฟยังเก็บได้จังหวะนี้ทำท่าจะยัดดูครับไปดักตัวส่งแถวสองกันหมดแล้วตัดบอลกลับมาได้ แบงค์นี่หลุดเดี่ยวเลยทางขวา ฝ่าออกมาขวาสุดแบงค์ไปสุดเส้นแล้วให้ลูกนี้ ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับตอนนี้ รีบเล่นแล้วครับให้ออกมาออฟดูดบอลลง4คนครับศศิธรฝ่ามาทางขวาแปะยัดมาแล้วยิงโอ้โหจังหวะสุดท้ายไปโดน พวกเดียวกันเข้าประตูครับ โอ้เป็นท็อปครับจังหวะผู้โฉบมาครับ เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับโอ้โหดูครับ ยังไงครับ4-5ครับช่วงทดเวลา แบงค์ยิงไม่ตรงกรอบครับตอนนี้ต้องหันมาเน้นเกมรับกันก่อนแล้วครับสำหรับเพื่อนบอยครับ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับตอนนี้ นำอยู่1ประตูครับ เบสเปิดลึกมาลูกนี้ท็อปโอ้โหกระโดดบอลเลยเอาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหยิงไม่ตรงกรอบอีกครับ เชิญด้านข้างสนามครับข้างสนามใจเย็น เปิดลึกมาเข้าซอง เล่นเร็วศศิธรให้ออกมาเบสจังหวะนี้โอ้โหดูว่าเพสซิ่งสูงจังหวะนี้เอาตรงกลางมีพื้นที่ครับ จ่ายลอดขามาทางขวาออฟโอ้โหยิงลูกนี้ ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับลูกนี้เหมือนรับก็รับไม่อยู่ครับ เบสอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเบสยังเก็บได้อยู่วนหลอกตรงกลาง โอ้โหจังหวะนี้แล้วมงขึ้นมาก็ไม่ตรงต่ออีกครับแปะ โอ้ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ น่าจะทดมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยครับโอ้โหดูครับ เวลาก็ค่อยๆหมดตอนนี้กองเชียร์ทั้งสองทีมก็อยู่ในช่วงบีบหัวใจกันเลยครับมงแล้ว โอ้โหแบงค์ไปโชว์ลูกนี้เสียฟาวล์เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับศศิธร ดูว่าตอนนี้ต้องรีบแล้วครับให้ออกมาทางขวาครับศศิธรเบส ตัดเข้าในตรงกลางตับบอลยาวเกินไปครับ ดูว่าตอนนี้เร่งทุกจังหวะแล้วครับศศิธรให้มาแปะ ย้อนกลับมาอุ้ย โอ้ดูครับยังออกบอลไม่ได้พอทางขวาเต็งดูครับเรียกบอลอยู่แล้วเปิดลึกมา โอ้ลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับผู้สาตูก็พยายามจะออกมาปัดแล้วก็ไม่ถึงครับ เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆครับ
ต่ออีก5 นาทีก็กำลังมัน
เปิดมาแล้ว เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับเดี๋ยวเพิ่งเดินออกครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมก่อนครับอยู่ที่กลางสนามก่อนครับ โดยเฉพาะศศิธรครับ อุ๋ยครับ เดี๋ยวเดินจับมือกันก่อนครับเดี๋ยวขอความร่วมมือนิดนึงครับทั้งสองทีมครับจังหวะในเกมอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างครับหลังจบเกมก็เดินมาจับไม้จับมือครับต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งศศิธรแล้วก็เพื่อนบอยอีกครั้งหนึ่งครับ เกมนี้มีถึง9ประตูครับเนี่ยยังไงต้องขอขอบคุณครับ เป็นการแสดงสปิริตครับช่วงท้ายเกมเดินจับไม้จับมือกันครับจังหวะ